แบบนี้นักข่าวก็ไปเจอคุณอนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ถามแหละว่าทราบหรือยัง
อืม
นี่คุณศรีสุวรรณเขาไปร้องปปชนะ คุณอนุทินร้องอ๋อเลยทีเดียว
ค่ะ
นะฮะลองไปดูปฏิกิริยาช่วงที่นักข่าวถามเรื่องนี้ครับ
นโยบายใครยื่นนะ
คุณศรีสุวรรณค่ะ
อ๋อครับครับ
ยื่นร้องปปชค่ะบอกว่าบริหารราชการ
ครับครับ
ท่านนายกจะแก้ไขยังไงคะกับการยื่น
<laughs> ไม่มันก็ไม่แก้ไขแหละ
ท่านนายกค่ะ
เราควบคุมตัวเราเองได้แต่เราควบคุมคนอื่นไม่ได้แต่เรามั่นใจว่าเรามีเจตนารมณ์ที่ดี ที่ตั้งใจที่จะทำงาน แก้ไขปัญหาบ้านเมือง ประชาชนแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ในฐานะที่เป็นรัฐบาล บริหารราชการแผ่นดิน
กังวลไหมคะว่าวิกฤตสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้จะเป็นวิกฤตกระแสเสียงของพรรคภูมิใจไทยด้วย
ไม่ได้กังวลว่าเป็นกระแส ว่าพรรคภูมิใจไทยจะขึ้นหรือลงแต่กังวลที่ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้ไม่ทันใจตัวเอง
เสียงที่ เหมือนกับจะตำหนิรัฐบาลขมหูนิดนึงในช่วงนี้ ท่านนายก
เสียงที่
เสียงที่ตำหนิในการบริหารจัดการครั้งนี้เหมือนจะขมหูท่านนายกนิดนึงท่านนายกจัดการ
น้อมรับทุกอย่างนะครับแล้วก็ อันไหนที่ฟังแล้ว เข้าท่า มีเหตุมีผลเนี่ยยังขออนุญาตก๊อปปี้ไปแก้ไขด้วยซ้ำใคร
นี่ฮะ ก็คุณอนุทินนั้นก็บอกนะครับว่าอะไรที่เรียกว่ามันยังไม่เข้าท่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะน้อมรับ ไปแก้ไขนะครับคือเรียกว่าติมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้โต้เถียงนะ
อืม
รับเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะนำไปแก้ไข